ครับ
แนะนำตัวเลย
ครับผมอีสานใต้ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ก็คืออยู่ที่นี่ยาวเลย
ครับ
คือไม่ได้กลับบ้านเลยเหรอ
ไม่เลยครับ
โอ้โหปีโควิดเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อก็อยู่ซ้อมทำร่างกายตลอด
ใช่ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็เยอะครับ
พวกในค่ายใช่ไหมใครเสาเอกเสาโท
ครับ ครับผมหนึ่งอุบลครับ
ตัวใหญ่ๆด้วยใช่ป่ะ
ครับ
ยัง ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ169 70ครับ
น้ำหนักไปปล่อยไฟนี้มาประมาณเท่าไหร่
63ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
อีสานใต้นะครับ
ก็หลังๆก็
วันนี้ก็เจอเพชรทอง
ฝีมือเดินได้ครับ
แล้ว
นายกวิทย์ทุ่งสงนะฮะ
วันนี้เราเจอกับเพชรทอง
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้เป็นไฟแรกเลย
เอเชียงใหม่
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็โอนอย่างเดียวเอเชียงใหม่
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มีอะไรโอนหมดอะ
เดินต่อยเตะต่อยแทงครับ
หยอดตังเมียไว้เยอะ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ แก้เกมไปเรื่อยครับ
ค่อยๆไปเรื่อยใช่ไหม
บนเวทีครับ
แล้วไฟล่าสุดก่อนปิดโควิดเนี่ยเราต่อยไว้ที่ไหน
ชัย
ต่อยที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอใคร
โกสปอร์ตนะฮะ
ยอดดวงใจครับ
โกสปอร์ตไปโหลดได้เลยโก
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
สปอร์ตมวยชก 5 โมงเย็นนะครับ
ชนะยอดธงชัยมา แล้วก็หยุดยาวเลย
ยาวครับ
ใช่ไหมวันนั้นเราต่อยเวทเท่าไหร่
128
แล้ววันนี้ต่อย100
125
มีปัญหาเริ่มหนักไหม
ไม่ครับ
เมื่อกี้ขึ้นชั่งแล้วนี่
โอ้
เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านเลยเมื่อเช้ามาสอบเป็นไงมาสอบขาดหรือ
เกินไหม
ก็
เกิน
เกินจุด2ครับ
อ๋อเกินอยู่สองเดินไปเดินมาขึ้นไปชั่งผ่านแล้ว
เยี่ยวก็ผ่านแล้ว
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ก็ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
นี่ครับอีสานใต้นะครับ
ก็ ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมชาวศรีสะเกษก็ เย็นนี้ก็เต็มที่ครับผมแพ้ชนะก็อีกเรื่องครับผมเต็มที่ครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากน้องชาย